สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index สามสิบสี่ จากวันนี้ สามสิบสอง กับบรรยากาศของตลาดคริปโตที่กาวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่มีแต่ FUD ส่วนใหญ่ทุกคนทุกช่องทุกสื่อข่าวคริปโตพูดถึงวันที่ สอง เมษายน ในเรื่องของภาษี reciprocal ของลุงทรัมป์ เมื่อวานเราพูดไปแล้วสิ่งที่ต้องจับตา สอง สาม และ สี่ เมษายน วันที่ สอง reciprocal วันที่ สาม รถที่ไม่ได้ made in ยู เอส เอ ภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ สี่ ตัวเลข non farm เวลาไทย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สี่ เนี่ยขอเสริมนิดนึง ลุงเจริญจะออกมากล่าวสุนทรพจน์ ตอน เวลาไทยนะครับ สี่ทุ่มยี่สิบห้านาที เป็นการพูดถึง economic outlook มุมมองของเฟดในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา แล้วก็นโยบายทางการเงิน นะ เพราะนั้นวันศุกร์เนี่ยเราเจอ สอง เด้ง เด้ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตัวเลข non-farm แล้วก็ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีลุงจะเริ่มขึ้นสวด นะ ทีนี้วันที่สองเนี่ยในส่วนของภาษี reciprocal ล่าสุดมันมีข่าวนะครับบอกว่า ลุงทรัมป์เนี่ยมีแผนที่จะ คิดภาษี reciprocal กับทุกประเทศ เขาใช้คำว่า all countries no exemption ทุกประเทศไม่มีการยกเว้น นะ เพราะนั้น confirm ได้เลย สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ภาษี สัปดาห์ที่ทุกคนสับสน ว่าลุงทรัมป์ flexible ยืดหยุ่นหรือเปล่า หรือว่าจะคิดบางประเทศ แต่เช้าเนี่ยมีข่าวบอกว่าจะกำหนดภาษีกับทุกประเทศ นะครับ บรรยากาศของกรุงเทพมหานครเช้านี้เรียนตรงๆ ตื่นเช้ามาก็ รู้สึก อ่อนไหวนิดนึง เพราะอะไร ข่าวแต่ละข่าวที่แชร์บนโลกโซเชียลเนี่ย ทั้งข่าวนี่นะครับ โรงพยาบาลตำรวจ และศุลกากรท่าเรืออพยพคนลงจากอาคาร สาทรเหนือสาทรใต้มีการสั่งอพยพคนลงมาด้านล่าง พบคน บนถนนจำนวนมาก ตึกสูงหลายตึกในกทมส่งสัญญาณแจ้งอพยพลงจากตึก ตึกจามจุรีไอคอนสยามสั่งอพยพคนลงด้านล่าง แล้วก็อีกหลายข่าวนะ บางข่าวบอกว่า หลายพื้นที่หลายอาคารเนี่ย ให้คนกลับไปทำงานได้แล้ว นะ แล้วก็จากทางการเนี่ยก็บอกว่าคนอยู่อาคารสูงตอนนี้ปลอดภัย after shock จากพม่าไม่กระทบอะไรกับไทยเท่าไหร่นะครับ คือ สองวันก่อนเนี่ยผมพูดถึงประสบการณ์แผ่นดินไหวที่อเมริกาตอนผมอยู่อเมริกา ผมเคยเจอหนักสุดก็คือที่แคลิฟอร์เนียนะแต่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นโซนแผ่นดินไหว เป็นโซนที่ตึกรามบ้านช่อง สร้างมาเพื่อ ลดแรงกระแทกให้มากที่สุด และในส่วนของ เวลามีเหตุฉุกเฉินเนี่ย ทางการค่อนข้างเป๊ะในเรื่องของข้อมูล ค่อนข้าง เชื่อถือได้ และมีการประกาศตลอด มีข่าวออกมาตลอด นายกเทศมนตรีผู้ว่าการรัฐเนี่ยออกมาพูดออกมาไลฟ์สดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะ แต่ อยู่ประเทศไทยเนี่ยคือเราไม่ได้ blame ใครแต่เราเข้าใจว่าประเทศไทยเรื่องแผ่นดินไหวมันไม่ใช่อะไรที่เกิดขึ้นบ่อย เพราะนั้นข้อมูลที่แจ้งออกมาเนี่ยมันก็ ทำให้คนสับสนประกอบกับ คนที่แบบ พี ที เอส ดี นะแบบรู้สึกนอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันศุกร์ บางทีนั่งเฉยๆเราอาจจะอุปทานคิดว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวบ้านโยกหรือเปล่าคอนโดโยกหรือเปล่าตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดานะตอนผมอยู่อเมริกาตอนที่เจอหนักสุด เจ็ดจุดสี่ Richter Scale เนี่ย เป็นอาทิตย์อาทิตย์ผมนั่งดูตู้ปลาทั้งวันน้ำขยับหรือเปล่าพอน้ำขยับก็เดินออกมาข้างนอกนะ ประเทศไทยการแจ้งเตือน หลายคนได้เห็นดราม่าแล้วนะครับ ตามทุกแฮชแท็ก ใครที่อยู่ที่สูงเนี่ย เล่น X เล่น Twitter ตาม แฮชแท็ก Earthquake แฮชแท็ก แผ่นดินไหวตั้ง notification ให้ดี นะครับ วันศุกร์เป็นวันซ้อมใหญ่แล้วนะรอบหน้ามีเหตุอะไรก็ตามเนี่ย เราพลาดไม่ได้ Seed Phrase อยู่ไหน Wallet อยู่ไหน Password ต่างๆเก็บไว้ที่ไหนมือถือแบตตอนเนี้ย ชาร์จให้เต็มไว้ก่อน นะครับ ตึกสูงใครที่ทำงานวันนี้ work from home หรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามา มีเหตุการณ์อะไรอยากจะเล่าสู่กันฟังก็คอมเมนต์เข้ามาวันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม